เอาละคุณที่ตอนนี้ผมได้ทำการมอบภารกิจสำคัญเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติให้แก่คุณแล้ว ครับ ให้ผมทำอะไรเหรอครับ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงดาวดวงนี้ให้เหมาะสม ให้มนุษย์สามารถเอ้ย นั่นอะไรน่ะ ยังพูดไม่จบ ให้มนุษย์นั้นสามารถอยู่อาศัยได้ เข้าใจแล้วครับผม ไหนดูสิ ตอนนี้เราถูกส่งมาณดวงดาวอันห่างไกล ที่ไม่รู้ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ นั่นเราพบเจอกับซากยานบางอย่าง หรือว่ายานเราวะ เดี๋ยวนะมันไม่ควรจะมาแค่ก้อนนี้นะคุณผู้ชมว่ากันไหม นั่นน่าจะเป็นซากยานของเราฮะคุณผู้ชมโอ้โห อยู่ใกล้กับดาวดวงอื่นมากเลยนะเนี่ย ไหนดูซิ เรานั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงดาวดวงนี้ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่า first step นะฮะ เรานั้นจะต้องทำการ craft นี่ craft ใช่ไหม craft backpack แล้วก็ทำการสวมใส่มันก่อนไหนดูซิการ craft ของเรานั้นมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ มีออกซิเจนแคปซูลนะฮะ มีขวดน้ำ มีอุปกรณ์อะไรเนี่ย microchip construction แล้วก็มีอันนี้โอ้เป็นพวกอุปกรณ์ไมโครชิปที่จะปลดล็อกสิ่งต่างๆให้เรานั่นเองนะ จะมีซิลิคอนอะไรเนี่ย เราต้องหาแร่พวกนี้มาอย่างนั้นเหรอ ส่วน backpack เนี่ยเราต้องการ iron นะฮะ หรือว่าก้อนเหล็ก นั่นแหละใช่ iron iron ก็คือ iron นั่นแหละคุณผู้ชมฮะ อ่ะเจอแล้ว นี่คือ iron สินะ ปึ๊บสองก้อนเราน่าจะอะไรอะโคบอลต์ เอามาก่อน ไม่รู้ว่าจำเป็นไหมแต่ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญอะไรไทเทเนียมอย่างนั้นเหรอ ผมว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปสำรวจนะฮะยานเดี๋ยวนะยานอันนั้นมันดูแปลกๆนะมันดูจิ้มจิ้มแปลกๆนะมันแบบเหมือนปักหัวลงยังไงอย่างนั้นเลย ผมว่ามันจะต้องพังแน่ๆเลยเอ้ยนี่อะไรอ่ะ น้ำแข็งอย่างนั้นเราแสดงว่าแบบเห็นแบบสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะฮะดาวดวงนี้นะเนี่ย เป็นดวงดาวที่เอ้ยอะไรอะ ออกซิเจนต่ำเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกำลังจะหายใจ เกือบไปแล้วเกือบตายแล้ว คือต้องบอกว่าดาวดวงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยสีส้มสีแดงเนี่ยมันร้อนไม่ใช่นะฮะภารกิจของเราคือทำให้ดาวดวงนี้ร้อนขึ้นแสดงว่าดาวดวงนี้นั้นเนี่ยมันเย็นอยู่นั่นเองสังเกตว่ามันมีน้ำแข็งด้วยนะฮะเอาละ backpack มา อ้าวหายไปไหนอะ อ๋อนี่เหรออ๋อทำให้เราสามารถใส่ของได้มากขึ้นนะฮะต่อไปครับสิ่งที่ต้องทำนะฮะก็คือออกซิเจนแทงเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจาก sense ของผมเนี่ย มันจะต้องทำให้เรา <laughs> ลืมดู มันจะต้องทำให้เราเนี่ยสามารถนะฮะใช้ออกซิเจนได้มากยิ่งขึ้นแน่ๆเราต้องการแมกนีเซียม1ก้อน นี่หรือเปล่าวะ ไม่นี่มันเหล็กไอ้ก้อนนั้นน่ะเอ้ยนี่อะไรอะก้อนหินธรรมดานี่หว่า โอ้โหอุ๊ยไอ้ก้อนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ไหนดูซิ แมกนีเซียมฮะคุณผู้ชมฮะ เก็บมาก่อนผมว่าในอนาคตเนี่ยพวกนี้มันอุ้ย โอ้มันไม่หมดนะเนี่ยก้อนมันใหญ่ เก็บมาก่อนครับจำทิศทางให้ดีด้วยนะ อ่ะนั่นไงโอ้เจอแล้ว กำลังจะพูดนั่นไงหลงทางพอดีเลยให้ตายสิเอ้ยอยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่เก็บก็แปลกๆแล้วเอาล่ะตอนนี้ออกซิเจนก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะก่อนที่จะปรับเปลี่ยนให้มนุษยชาติรอดได้เนี่ย ตัวเราก็ต้องรอดไปให้ได้ก่อนนะอ่ะเห็นไหมคราวนี้นะฮะเราก็เก็บออกซิเจนเนี่ยสามารถเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้นแล้วต่อไปครับไมโครชิปเกี่ยวกับการ construction นะฮะหรือว่าการสร้างซึ่ง เขาต้องการซิลิคอนแล้วก็แมกนีเซียมโอ้โหเมื่อกี้น่าจะเก็บกลับมาเยอะๆแฮะ และไอ้ซิลิคอนมันอะไรอ่ะ อ๋อเศษฝุ่นเหรอเมื่อกี้ผมเห็นแบบเหมือนมีอะไรส้มๆลอยอยู่ ผมคงคิดไปเอง น่าเป็นเศษฝุ่นฮะนี่อะไร ได้ซิลิคอนละ ไอ้ซิลิคอนมันคือแร่อะไรวะ ผมก็ไม่มั่นใจนะผมจำไม่ก็ได้ด้วยเอาล่ะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ของเราน่าจะครบแล้วนะฮะเหมาะแก่การแบบว่า craft ของแล้ว เดี๋ยวกลับไปทำการเรียนรู้ก่อนเอาล่ะไหนดูสิอันนี้ใช่ไหม เรียบร้อยต้องใส่ไหม ต้อง อย่าบอกนะว่ามันใส่ได้แค่4ช่องแสดงว่าเราเนี่ย craft มั่วซั่วไม่ได้นะ มันควรจะมีแบบผู้ช่วยมาเป็นเพื่อนนะว่ากันไหมแต่เหมือนว่าเกมนี้นะฮะจะยังเล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะและตอนนี้เขาบอกให้เราเนี่ยทำการ craft นะฮะ living compartment นะฮะหรือว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนในการอยู่อาศัยแหละซึ่ง มันใช้ยังไงวะเนี่ย ไอ้ตู้ craft นี่ก็ดูเอ้ยโอ้ นี่มันตู้เก็บของที่มีอาหาร เกือบลืมนะฮะคุณผู้ชมฮะ เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยเราก็ต้องแบบกินอยู่ด้วยนะ แล้วมัน craft ยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ เห็นด้านขวามือของเราไหมฮะมือที่เราถืออยู่เนี่ย เราสามารถเลือกอุปกรณ์ได้แล้วอุปกรณ์ และยังไงต่อวะ แกไม่คิดจะบอกอะไรข้าเลยอย่างนั้นหรือไงเนี่ยฮะเขาบอกให้เราเนี่ยกด Q เพื่อทำการสร้างไหนดูดินี่ไง อ่ะอันโอ้นี่ สิ่งที่ข้าต้องการคือเจ้านี่ฮะเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ ผมว่านะ ที่โล่งๆนะฮะเป็นตัวเลือกที่ดีตรงนี้แล้วกัน ทำไม คือทำไมมันวางบนพื้นไม่ได้วะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะว่าบรรยากาศมัน เฮ้ย มันดูน่ากลัวจังอะปิดประตูปิดประตูไม่อยากอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โหแสบตา ตาจะบอด เอาไงเอ้ยมีอีเมลด้วยเหรอ เอาล่ะไหนดูซิเขาอะไรบ้างเนี่ยฮะเขาบอกว่าภารกิจของเราเนี่ยคือสร้างความร้อนให้โลกใบนี้นะฮะซึ่งอะไรเนี่ย150,000ไม่ใช่ต้องบอกว่า 150.000 Ti แล้วสร้างบรรยากาศให้มันแบบว่าเหมือน blue atmosphere นะฮะก็คือพูดง่ายว่าสร้างบรรยากาศให้สามารถอยู่อาศัยได้นั่นแหละคุณผู้ชมฮะแต่ตอนนี้เนี่ย หิวน้ำว่ะเอา water มาก่อน แล้วกินยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง เอ๊ะมันกินแล้วเต็มขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย บรรยากาศกลับไปเหมือนเดิมละ เอาล่ะสิ่งที่เราต้องทำนะฮะตอนนี้เราต้องสร้างที่อยู่อาศัยซะก่อนนะซึ่งมันสร้างติดพื้นไม่ได้อะสร้างลอยก็ได้อะ <laughs> เอาจริง ลอยๆอย่างนี้เลยเหรอ ลอยๆแบบนี้เลยเหรอ ในเมื่อมันต้องลอยอย่างนี้ก็ลอยอย่างนี้ก็ได้วะ แล้วอ๋อบันไดไงเรามีบันไดไงคุณผู้ชม บันไดแล้วมันเปลี่ยนมุมยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ ซึ่งเขาบอกให้เราเนี่ยทำการค้าประตูก่อนนะฮะประตูเนี่ยต้องมีไทเทเนียมแล้วก็ซิลิคอนเอาเป็นว่าหาก่อนอันนี้เหล็ก ไทเทเนียมหน้าตาเป็นไงวะลืมอันนี้แน่เลย ฮึบ และเราก็ต้องไปหาซิลิคอนมาด้วยนะฮะอุ้ยในอนาคตของเราเนี่ยต้องมีแบบว่าที่ขุดนะแล้วก็ wind turbine นะฮะหรือว่ากังหันลมนั่นเองเรียกได้ว่า เอาตัวให้รอดก่อนแล้วค่อยก็แบบค่อยคิดถึงอะไรออกซิเจนต่ำอีกแล้ว โอ้โหแล้วสร้างสกายเราสามารถถอนออกได้ไหม เฮ้ยออกซิเจนจะหมด เฮ้ยมาแล้วฮึบ ผมว่านะ พกไปด้วยใช่พกไปด้วยก้อนหนึ่งเพื่อความปลอดภัย นะฮะแต่สิ่งที่เราต้องการตอนนี้เนี่ยก็คือซิลิคอนใช่ไหม มันหน้าตาเป็นไงวะ ช่วยกันจำหน่อยนะคุณผู้ชมฮะอันนี้ไทเทเนียมผมจำได้อันนี้ นี่ไม่ใช่นี่มันเหล็ก เต็มตัวหมดแล้วเนี่ย อันนี้แมกนีเซียมผมจำได้มันแหลมๆอันนี้แน่เลยอันนี้น้ำแข็งอะ ชัวร์ ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่มันแมกนีเซียมอ่ะผมไม่เอาผมจะเอา ซิลิคอนหน้าตามันอันนี้ปะวะ เจอแล้วเอาล่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนเดินทางมาไกลแปลกๆนะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมหลงทางว่ะ โอ้ยนู่นเจอแล้วลอยๆอยู่นั้นแล้วนี่กล่องอะไรเนี่ย ว้าว เอาของเต็ม เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบแล้วกันนะ เอาละกลับก่อน ตอนนี้ power อะไรอะ เหมือนพลังเราไม่พอหรือว่าอุ๊ยมีกล่องอยู่รอบๆเลยอ๋อ ออกซิเจนต่ำอีกแล้ว โอ้ย จะว่าไปเรามีขวดออกซิเจนนะจริงๆเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นปะวะ เอาละมาข้าจะสร้างประตูนี่ก่อน เรียบร้อยนะฮะแต่มัน แปลกอย่างหนึ่งก็คือทำไมมันลอยเนี่ยแค่นั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็น Foundation ใช่มันควรจะมีเจ้านี่ ใช่ไอ้เจ้าเนี่ยใช่เจ้าสิ่งเนี้ยมันควรจะมีก่อนนะคุณผู้ชมฮะจริงไหม จริงไหม <laughs> บ้าเอ้ยมีแล้วก็แบบว่าเบี้ยวด้วยแล้วเอาออกได้ไหมเนี่ยฮะ ไอ้ตายสินี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะเนี่ยไหนดูซิเราสามารถเอาออกได้ไหม ไม่ได้หรอให้ตายแต่คุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าผมจะทิ้งตรงนั้นไว้เป็นอนุสรณ์นะของเก่าดึกดำบรรพ์กันแล้วกันคิดซะว่าแบบไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นทำเป็นมองไม่เห็นเข้าใจไหมคุณผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะสร้างใหม่ไว้ตรงไหนดีวะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนี่เอาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะสร้างบันไดนะฮะเพื่อที่จะ เอาไว้เป็นทางขึ้นเอาไว้เป็นทางขึ้นไอ้การวางบันไดให้มันพอดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะเอาละ นี่สิถึงจะ หนักกว่าเดิมอีกคราวนี้ ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมฮะคิดมากนะของงี้มันก็ต้อง คิดซะว่าฐานเราใหญ่ฮะคุณผู้ชมฮะเอาละต่อไปฮะ <laughs> ต้องไปหาแร่มาทำประตูใหม่อีกโอ้วุ่นวายจริงๆชีวิตเอาละเมื่อกี้เราต้องการอะไรเจ้าออกซิเจนหมด ออกซิเจนอุ้ยหน้ามืดหน้ามืดอย่า โอ้ โอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเมื่อกี้ เกือบตายแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ผมบอกเลยว่าออกซิเจนเนี่ยถ้าหมดคือ จากสภาพเมื่อกี้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่รอดฮะ ใช่ ทำไมการเอาชีวิตรอดมันช่างยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ยฮะเอาละผมว่านะตอนนี้แร่เราน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างประตูอันนั้นใหม่ก่อนเอาละปุ๊บแล้วก็บันไดซึ่งบันได ทำไมมันไม่ทำให้มันเชื่อมต่อกันหน่อยวะอ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องสร้างบันไดละ ในที่สุดเราก็มีที่อยู่อาศัยสักทีคุณผู้ชมฮะ นี่ใช่ไหมนี่คือบ้านหลังใหม่ของเรานะต่อไปฮะสิ่งที่เขาต้องการจากเราก็คือ ที่ขุดหรือว่าดริลอย่างนั้นเหรอ อันนี้เหรอ อ๋อนี่ไงเราต้องการไทเทเนียมฮะ ไปหาก่อนไทเทเนียมอยู่ไหนกันนะเอาพวกนี้มาก่อนนะโคบอล iron เอ้ยเจอแล้ว เอาละตอนนี้เราน่าจะได้อุปกรณ์สำหรับการทำ drill ซึ่ง drill นั้นเนี่ยจะช่วยอะไรกับเราผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องขุดเจาะซึ่ง มันอาจจะช่วยหาแร่ให้เราตรงนี้ก็ได้ลองดู ปัง คือสิ่งต่อไปเนี่ยจากการที่มองเนี่ยเห็นไหมมันมีบอกว่าใช้ energy นะฮะแสดงว่าสิ่งต่อไปก็คือ wind turbine ยังไงล่ะ กังหันลม ผมว่าการที่สร้างอะไรมาจุ้มปุ๊กแถวๆนี้เนี่ยมันอึดอัดดีเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะสร้างไว้บนนี้ได้ไหม เฮ้ยมันเป็นสีส้มวะ สีส้มนี่คือดีไม่ดีวะ หรือว่ามันสูงสูงมันควรจะดีป่ะเฮ้ยนี่ไง นี่แหละ รับลมจากด้านบนลมด้านบนเนี่ยมันมักจะแรงกว่าด้านล่างเฮ้ยนี่ไงมีการขุดเกิดขึ้นแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆและตอนนี้ก็คือภารกิจเนี่ยหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือไม่บอกแล้วว่าเฮ้ยคุณจะต้องทำอะไรต่อที่เหลือเนี่ยต้องจัดการด้วยตัวเองละ นี่อะไรเนี่ยมีสกรีนเพื่อเอาไว้บอก น่าจะเอาไว้บอกสิ่งต่างๆเรามาดู machine ของเขาสักหน่อยนะฮะมีฮีเตอร์นะฮะซึ่งอันนี้น่าจะเอาไว้ทำความอุ่นเราต้องการอะไรอ่ะเราต้องการ iridium ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือแร่อะไรนะอันนี้อะไรเนี่ย waste tube นะฮะ waste tube เนี่ยน่าจะเอาไว้ในการปลูกผักนะฮะเราต้องการ iron เหล็กใช่เราต้องการเหล็กหน้ามืดอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เอ๊ะหน้ามืดหรือว่าผมคิดไปเองวะคุณผู้ชม หรือว่าเราหิวเป็นไปได้เป็นไปได้ หิวว่ะ กินน้ำก่อนกินน้ำ อึ๊บ สว่างขึ้นไหม ก็ไม่แฮะ ตอนเนี้ยผมกำลังเริ่มสงสัยแล้วหรือว่าเพราะบรรยากาศ กินอาหาร เอ๊ะ แปลกๆเว้ย ว่างั้นไหมคุณผู้ชมฮะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ คาบน้ำเพิ่มมาก่อนเพื่อความปลอดภัยฝากเก็บไว้ในกล่องนี้ด้วย นะแล้วก็ บรรยากาศมันน่ากลัวมากเลยอะ ผมไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยผมไม่รู้ว่าดวงดาวดวงนี้เนี่ย มันมีสิ่งมีชีวิตประหลาดอยู่หรือเปล่า บรรยากาศมันน่ากลัวจังอะ อะไรเนี่ย torch ผมว่าสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือ torch นะฮะคุณผู้ชมฮะ ใช่ มันจะทำให้เราเนี่ย น่าจะมองเห็นในเวลากลางคืนได้ดีนะว่าไงไหม เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยมันมืด มันหลบก่อน ในนี้ดูสว่างกว่าใช่ ดูปลอดภัย เอาล่ะไหนดูซิเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้ มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยมีไฟอันนี้นะฮะเราต้องการเหล็กก้อนหนึ่งเหรอ แถวนี้มีไหม ไม่อยากออกไปไกลอ่ะมันมืดอ่ะ กลัวหลงทาง แต่ถ้าให้ผมเดานะจากเซนส์ของผมเนี่ยบนดวงดาวดวงนี้เนี่ยมันเย็นเกินไป ผมว่า อุ้ยทำไมดวงดาวดวงนั้นมันสีน่ากลัวจังอะ ผมว่านะ มันจะต้องไม่มี สิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยหรอกเชื่อผมสิ ถ้ามีแล้วก็ป่านนี้มันต้องออกมาเจอเราแล้ว ของเต็มแล้วแน่จริงก็มาเซ่ ใช่มันเริ่มสว่างแล้วคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้ว่าสายตาผมมันปรับความชินไปเองหรือว่ามันเริ่มสว่างจริงนะ ฮึบ เอาล่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่ครับผมจะปลูกพืชนะฮะ ไว้ในนี้เพราะว่าเราเนี่ยได้เรามีพืชอยู่ ไอเนี่ยเราต้องทำการใส่พืชเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเราก็น่าจะสามารถปลูกพืชได้แล้วสว่างแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สว่าง มันก็เหมือนจะสว่างแต่มันก็ไม่สว่างเอาเป็นว่าต่อไปนะครับผมมองว่าสิ่งที่ต้องมีเนี่ย craft station tier 2 T2 เนี่ยน่าจะมาจาก tier 2นะฮะเดี๋ยวผมไปหาเหล็กสักก้อนหนึ่งผมคิดว่าเราน่าจะสามารถ craft ได้แล้วเจ้านี่เนี่ยปึ๊บมานี่ไหนดูซิ อ่ะมาเอาไปวางไว้ในบ้านของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเอาไว้ตรงนี้ เอาล่ะไหนดูซิเราสามารถ craft อะไรเนี่ยฮะอันอะไรอะ exoskeleton มันคือสามารถ increase อ๋อเราเนี่ยจะสามารถใส่ของได้เพิ่มมากขึ้นนะใส่ของตรงนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงนะฮะไอช่อง4ช่องตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยต้องการ torch ใช่ไหมเราต้องไปหาซิลิคอนกับแมกนีเซียมซะก่อนไปตามหาซิลิคอนโอ้ตรงนั้นแร่เยอะจะว่าไปเนี่ย เราเนี่ยกำลังบอกว่า อยากจะไปสำรวจไอโซน ยานอวกาศ ไม่ได้ไปสักที นั่นดิทำไมไม่ได้ไปสักทีวะเนี่ยแล้วนี่คือ ไม่มีลมเหรอ โอ้โหชีวิต วุ่นวาย เนี่ยแล้วเขาก็มีบอกนะว่า power ของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะต้องแบบ หาอุปกรณ์มาสร้างพลังงานแล้วล่ะผมว่าตอนนี้เนี่ยเราก็หาแร่เพื่อสิ่งที่เราต้องการก่อน ของเต็มเหรอก็ไม่นี่หว่า ปึ๊บซิลิคอน แมกนีเซียมจะ เฮ้ยอันเนี้ยเกะกะเอาออกไปดิ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยโยนน้ำแข็งทิ้งไปฮะคุณผู้ชมฮะผมว่าน้ำแข็งเนี่ยเราน่าจะหาได้จากทุกจุดในดาวดวงนี้เพราะว่าดาวดวงนี้มันเย็นแต่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะร้อนขึ้นอาจจะหายากขึ้นนะก็ผมว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยอะไรอ๋อออกซิเจนจะหมดเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราน่าจะสามารถนะ ผลิตน้ำได้แล้วล่ะจากพืชอะไรแบบนี้ซึ่งนี่โตยังอะ ยังเหรอ มันต้องใช้ยังไงอะ ไม่มีบอกเลยฮะเอาไปว่านี่ดีกว่าทอช ใส่เข้าไปปั๊บ แล้วก็เปิดแล้วมันเปิดไฟไงอ๋อนี่ไง เราสามารถเปิดไฟได้นะฮะ เอาละคราวนี้ข้าไม่กลัวความมืดแล้วและสิ่งต่อไปที่เราควรจะมีก็คือฮีเตอร์เหรอผมว่าเราควรจะมีฮีเตอร์นะฮะแต่เราต้องหาไอ้แร่เนี่ย ไอริเดียมเนี่ยให้เจอก่อนซึ่งมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะผมสร้างดิวที่ขุดเพิ่มดีกว่า เราต้องทำกังหันเพิ่มถึงแม้ว่าจะไม่มีลมก็ตามทีนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วล่ะจริงๆมันควรจะมีพื้นที่ในการเก็บแบตเตอรี่อะไรแบบนี้ด้วยนะว่ากันไหม การที่เราเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าหรือว่าอะไรได้ก็ตามนะฮะ มันควรจะมีพื้นที่ในการเก็บไฟฟ้าก่อนที่จะนำมาใช้งานเว้ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันคือการนำพลังงานมาใช้โดยเปล่าประโยชน์เว้ย มันต้องคิดแบบนี้แต่ มันก็อาจจะยังไม่สามารถ craft ได้หรือเปล่าตอนนี้อะนะ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ iron เหล็กเอ้ยน้ำแข็งเนี่ยมันเยอะเกินกายหมดนี่อะไรเนี่ยออกซิเจนแคปซูลเหรอ เอามาทำไมเนี่ยฮะ เผื่อไว้เดินทางไกลๆเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะต้องไปสำรวจอยู่ไหนวะนู่นนู่นนู่นโอ้ยหลงทิศหลงทางมาแล้วยาเราอ่ะนู่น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 โอ้ยวุ่นวายจริงๆเอา wind turbine ไว้ตรงนี้บ้าง อ่ะหมุนแล้วนี่หว่า เอาละสร้างไปสร้างไปเยอะๆผมมองว่านะมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญกับเราแหละเอาล่ะไหนดูซิมีอะไรให้เราสามารถสร้างได้อีกบ้างนะฮะตอนนี้เนี่ยเราสร้างแทบจะครบทุกอย่างแล้วเหลือบันไดเฮ้ย ไฟ ต้องมีเพื่อความสว่างในการใช้งานคุณผู้ชมฮะนี่หันทางไหนลงไปมองไปข้างล่างอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนี้เนี่ยคือที่อยู่อาศัยเนี่ยยังไงก็ควรจะสว่างไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อแบบความสบายใจของเราบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะฮะซึ่งต่อไปฮะ เดี๋ยวนะ deconstruction เนี่ย ผมว่าใช่แน่เลยอันเนี้ย มันจะต้องเป็นการทลายสิ่งของนะฮะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คืออันนี้ฮะผมต้องไปหาไทเทเนียมแมกนีเซียมแล้วก็แมกนีเซียมเพื่อจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ deconstruction นะฮะหรือว่าการทลายสิ่งก่อสร้างออกไปนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะว่าอะไรอะ เฮ้ย บูปินใหม่ปลดล็อก เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนะแล้วทำไมปลดล็อกวะอันนี้อะไรอะ squash seed เอามาก่อนอาหารเอามาก่อน ไทเทเนียมเอามาก่อนเต็มของเต็มอีกแล้ว เหมือนว่าเราเนี่ยจะได้ปลดล็อกนะฮะสิ่งที่เรียกว่า กระเป๋าออกซิเจนอันใหม่หรือว่าถังออกซิเจนอันใหม่นั่นแหละนะเป็น tier 2นะเมื่อกี้ไหนดูซิอันไหนวะนี่เราเนี่ยต้องการแมกนีเซียม2อันนะเพื่อทำการนะฮะทำการเรียนออกซิเจน tank tier 2นะฮะแล้วนี่อันนี้ ไม่มีที่เก็บของเหรอ อันนี้ไงโอ้โหไปบ่นเขาไม่หาให้ดีก่อนอะวางตรงนี้เราจะได้เอาแร่ที่ไม่ใช้เนี่ยเก็บไปก่อนนะฮะน้ำแข็งเนี่ยเผื่อไว้ทำน้ำในอนาคตนะฮะเก็บไว้ก่อนแร่เลอเนี่ยมันเยอะแยะมากมายไปหมดเก็บอะไรได้ก็เก็บไปเราจะได้ไปหาแร่เนี่ยมาได้เยอะๆแมกนีเซียมที่รักจ๋าอยู่ไหนจ๊ะจริงๆเนี่ยผมมองว่านะการที่เราเก็บน้ำแข็งได้ปุ๊บเนี่ย เราควรจะกินน้ำแข็งได้เลยเว้ยว่างั้นไหม มนุษย์เรามันอ๋อหรือว่าน้ำแข็งมันอาจจะแบบสกปรกไงมันเก็บมาจากดินอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเสี่ยงต่อแบบท้องร่วงหรือว่า โรคภัยไข้เจ็บที่เราคาดไม่ถึงจากดวงดาวที่เราไม่เคยอยู่อาศัยก็ได้อาจจะเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมฮะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าแมกนีเซียมของเราน่าจะเพียงพอแล้ว กลับฐานดีกว่าแต่ที่ผมสงสัยคือเจ้าเครื่องนี้เนี่ย มันสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเอาแร่มันยังไงหรือว่าไอ้เครื่องนี้มันคือ เครื่องขุดเจาะ เพื่อที่จะให้ โลกร้อนขึ้นวะเขาบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะสร้างแรงดันจากก๊าซที่อยู่ใต้ดินฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ หิวน้ำหิวน้ำเอาน้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำ ถ้าจำได้ว่ามีน้ำโอเคกินน้ำก่อนแป๊บ โอเคต่อไปฮะคุณผู้ชมฮะเราจะทำอะไรวะเมื่อกี้ลืมอ๋อนี่เราจะสร้างเจ้าอุปกรณ์ในการไอ้นี่ก่อนใช่ไหมไม่เราทำนี่ก่อนดีกว่านี่ครับเดี๋ยวเราจะถอดถังออกซิเจนอันนี้ออกและเราก็จะมาเรียนรู้เป็นถัง tier 2โคบอลต์ ถ้าจะไม่ผิดเก็บไว้นี่เอามานี่แล้วก็มาตรงนี้เรียนรู้ เอาล่ะเรียบร้อยคราวนี้เห็นไหมเราบรรจุออกซิเจนได้แบบถึง200แล้วแล้วก็ต่อไปฮะเราต้องการอันนี้เราขาดไทเทเนียม1อันเอ้ยเอานี้ก่อน ถูกอันปะวะ ถูกใช่ไหม ถูกแต่กดไม่ได้เพราะว่าของเต็มฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาไทเทเนียมมานี่เพื่อที่จะเรียนรู้ <laughs> ประตูเปิดเองผีหลอกไม่ใช่เราเดินผ่านเอาเป็นตรงนี้ฮะ เอาแมกนีเซียมเหรอ อ้าว ไม่ใช่ไทเทเนียมเหรอวะ เอาเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ Terraformation Index ของเราเนี่ยขึ้นไปที่194แล้วนะฮะเหมือนว่าภารกิจของเราเนี่ยก็คือทำให้มันถึง 150,000 นั่นแหละคุณผู้ชม ซึ่งนี่ก็เพิ่ง200เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ผมว่าในอนาคตไม่แน่ฮะคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าภารกิจที่มอบหมายให้นายพลฮีเนี่ยจะต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอนเอาละเจ้านี่มา ใส่เข้าไป เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องถอดบางอย่างออกก่อนนี่อันนี้เก็บขึ้นมาแล้วก็ใส่อันนี้ปั๊บเห็นไหมพอใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ของได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะเอาล่ะคราวนี้ ไปพังไอสิ่งที่เราเนี่ย ทำไว้ดีกว่า นะออกไปออกไป เรียบร้อยเอาได้ของกลับคืนมาด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกะกะมากกับการสร้างที่แบบมั่วซั่วของเรานะฮะก็ ผมมองว่านะสำหรับในตอนนี้เนี่ยทุกอย่างไปได้สวยมากและเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะใน part หน้านั้นเนี่ยเราจะได้ไปสำรวจนะฮะพื้นที่ตรงนั้นหรือเปล่าตรงไหนวะตรงนู่นตรงนั้นนะฮะแล้วก็นะฮะผมเนี่ยจะสามารถทำให้ดาวดวงนี้เหมาะสมกับมนุษย์อยู่อาศัยได้หรือไม่อย่าลืมติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า